ท้ายด้วยข่าวนี้นะคะ ก็เป็นข่าวที่หลายคนอาจจะเอาไปใช้เป็นโชคในงวดหน้าก็ได้นะคะ
ครับ
ลุงเจ้าของบ้านวัย 70 นะคะ ตามัวมองไม่เห็นค่ะ เหมือนมีคนเดินเข้ามาที่บ้านนะคะ เข้าไปตรวจสอบกลับกลายเป็นงูจงอางตัวใหญ่ค่ะ แจ้งทีมอสรพิษวิทยาภาคใต้จับทันทีค่ะ นายทวีศักดิ์บุญเศรษฐ์นะคะ เจ้าหน้าที่ทีมอสรพิษวิทยาภาคใต้กำลังออกปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่ของอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาได้มีการรับแจ้งจากนายเจริญบัวทองอายุ 70 ปี ซึ่งบ้านอยู่ที่บ้านเลขที่ 68 หมู่ 6 ตำบลปลายคลองตำบลบ้านปลายคลองนะคะตำบลคลองทรายอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาว่างูจงอางได้เลื้อยเข้าไปในห้องน้ำเข้าไปอยู่หลังเครื่องซักผ้าภายในบ้านขอให้เจ้าหน้าที่ทีมอสรพิษวิทยาได้รีบมาช่วยจับงูจงอางโดยด่วนค่ะ
ครับ ทางทีมอสรพิษวิทยาภาคใต้จึงรีบเดินทางไปพร้อมด้วยนายอภิชาติพรหมสงฆ์และทีมกู้ชีพอบต.สะท้อนและกู้ชีพอบต.ท่าประดู่นำอุปกรณ์ในการจับงูรุดตรวจสอบเข้าทันทีนะครับเมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงพบว่างูจงอางได้เลื้อยเข้าไปอยู่ใต้เครื่องซักผ้าอย่างที่เห็นตอนนี้คือเจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาเครื่องซักผ้าเนี่ยมาไว้กลางสนามเพื่อที่จะทำงานได้ง่ายขึ้นในการจับงูนะครับโดยใช้เวลาไม่นานครับก็สามารถจับงูจงอางตัวใหญ่เอาไว้ได้นำมาวัดความยาวนี่ดึงออกมาเรื่อยๆนะครับ3 เมตรกว่า จึงรีบนำใส่กระสอบแล้วก็เตรียมไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติอยู่ห่างไกลบ้านเรือนของผู้คนต่อไปครับ
นายเจริญบัวทองนะคะ เจ้าของบ้านบอกว่าตนเองนั้นได้เห็นเหมือนคนเดินเข้าไปในบ้าน จึงได้เดินเข้าไปดู แต่กลับพบเป็นงูจงอางเลื้อยเข้าไปในห้องน้ำและเข้าไปอยู่หลังเครื่องซักผ้าภายในบ้านด้วยความตกใจค่ะ จึงรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ทีมอสรพิษวิทยาภาคใต้ให้รีบมาช่วยจับงูจงอางทันทีนะคะ
แล้วตัวใหญ่มาก ดูสิ
เป็นวิธีการที่ถูกต้องนะคะ อย่าจับเองไม่ได้ต้องโทรกับผู้เชี่ยวชาญจริงๆนะคะ
ใช่ให้เจ้าหน้าที่ไปจับ แล้วเราก็พยายามเช็คเลขอยู่ว่า
ค่ะ
กับงวดที่ออกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมีเลขใกล้เคียงหรือเปล่าปรากฏว่าใกล้เคียงมาก
ใกล้เคียงใช่ไหม
แสดงว่าเรานำเสนอช้าไปหรือเปล่า <laughs> ไว้เผื่อ
<laughs> ไม่เป็นไรเผื่อ
รอบหน้าแล้วกันนะครับแต่ว่างวดนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงมากๆเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ